ฝันตั้งแต่เลขอันนี้ออกไปใหม่ๆนะ
อ๋อหลวงพ่อฝันตั้งแต่ต่องวดพุ่นบ่ครับ
ต่องวด ว่าอยู่บ้านเก่าอยู่ศรีรัตน์เนี่ย
อืม ครับ
ก็ไปบ้านเก่า ที่ฝนมันตกบ่อยๆนะอยู่ในบ้านบ้านหลังนั้นก็เป็นหลังเก่าๆเนี่ย
ครับ
วันนี้ว่าสิออกไปทางบ้านน้อยบ้านใกล้กัน
ครับ
ก็เลยลงมาวันนี้ กำลังสิย่างออกไปลืมรองเท้า ก็เลยบอกเขาเอารองเท้ามาให้ ก็มี ผู้หญิงเพิ่นก็รุ่นพี่แหละ
ครับ
เพิ่นก็หารองเท้ามาโยนมาให้คู่หนึ่ง
อืม
ก็รับเอาก็ได้เพิ่นสิให้รองเท้า
อืม
ได้รองเท้าคู่หนึ่งก็พอดี เมื่อนะมัน
อ๋อกระตื่นบ่ครับ
แต่ก็ตื่น
ว่า อืม ฝันว่าได้รองเท้า
ว่าเขาโยนรองเท้ามาให้คู่หนึ่ง
ครับ
โยนก็เป็นผู้หญิงนะโยนมาให้
ผู้หญิงโยนรองเท้าให้
นี่ อันหลวงพ่อเราคุยกับแม่ที่ว่า มันสิเป็นเลขคู่เลขผู้หญิงสิเลขหาว่าซั่นว่า
อ๋ออาจสิเป็นเลขคู่
เออเป็นเลขคู่แล้ว
ถ้าผู้หญิงก็สิเป็นเลขห้าบ่ครับหลวงพ่อ
ประมาณ
จังซั่นล่ะแล้วว่า
โอ้
ถ้าฝันเห็นผู้หญิงจะเป็นเลขหา
ครับ
แต่โยนไม้คู่หนึงนี่เป็นเลขคู่แล้ววะ
ครับ
เป็นเลขคู่
เอ๊ะหลวงพ่อครับไอ้ถ้าเราตีตัวเลขนี่มันตีจั่งใดครับ
อืม
คู่ก็เลขมันอยู่ในบ้านเก่าเนี่ยมันก็สิมีเลขเก่ามานำจักตัว
อืม
อ๋อบ้านเก่าบ้านหลังที่หลวงพ่ออยู่แต่ก่อนเนาะ
ที่
บ้านเลขที่บ่หลวงพ่อ
มันเลขที่บ่มีนะ
เลขเก้านี่หมายถึงเลขงวดที่แล้วที่ตามมาจักโต
มันสิตามมาจักตัวนี่
งวดที่แล้วมันเป็นอย่างเนาะค่ะก็เคยได้ งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเลขบนมันออก
หกแปดหก
867ครับ
6 7
เลขล่างมันออก03ครับ อืม
แต่ปกติถ้าวันเห็นรองเท้าส่วนมากเป็นเลขคู่บ่ข้างล่างข้างบน
ครับเลขหยังครับถ้าหลวงพ่อตีนี่ถ้าได้รองเท้ามาสิ ผู้หญิงเอาโยนให้นี่
รองเท้าฟองน้ำรองเท้าแตะ
ครับ
มันก็สิเป็น22ส่วนมากก็เป็น22ตีโดยตรง
22
ตัวเลขเก้าก็66
อ๋อสิเป็นเลขคู่เด้เนาะหลวงพ่อ
เลขคู่เลยนะ
66กับ22ครับ
อืม
ประมาณ
อืม ฝันตั้งแต่ต่องวด แต่มื้อนี้ผมมาหาหลวงพ่อนี่คือผมหลงทางมาเด้เนาะครับ
<laughs>
ครับท่านผู้ชมหลงทางมาวัดอยู่ในป่าอีกครับ คุณไอ้แม่จี้เพิ่นก็หัวรอครับ นี่ครับผมสิถ่ายเบิ่งครับผมอยู่กับแม่ครับนี่
จ้า
แม่ครับ
อะไร
ครับ แม่ชี หลงทางมากครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็คือว่ามื้อวานนี่ผมมาเจอหลวงตาเพิ่นก็สิไปธุระในเมืองนะครับ ผมมาเจอเพิ่นแล้วก็ผมก็จอดรถรับเพิ่นไปส่งครับ ไปส่งแล้วหลวงตารูปนั้นเพิ่นบอกให้ผมมาหาครับ บอกว่าเพิ่นอยู่วัดตรงข้ามครับวัดนี้นี่นะครับวัดนี้ครับ แล้วนี่ผมไปหาหลวงตารูปนั้นครับบ่เจอครับบ่เห็นเพิ่นเลยครับ ผมก็เลยหลงทางเขามาวัดอีกวัดหนึ่งครับ อยู่ในป่าคือกันครับ เป็นสำนักสงฆ์เนาะหลวงพ่อครับ
สงผมอีก
ครับ ก็คือหลงทางเขามาก็เลยมาเจอหลวงพ่อพอดีครับเลยถือโอกาสเขามาไหว้พระที่วัดครับท่านผู้ชม หลวงพ่อเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันครับ ก็เลยหลวงพ่อก็เลยเว้าสู่ฟังครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับเพิ่นฝันพอดีเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังเพื่อเปลี่ยนแนวทางครับฝันตั้งแต่ตองวัดพุ่นเด้ครับท่านผู้ชมครับ 66กับ22หลวงพ่อว่าตีตัวเลข เลขงวดนี้มันสิมาเลขคู่บ่หลวงพ่อ
นี่แหละแต่ฟันแบบนี้รายได้เลยคู่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันออกวันพระนำ
เลขออกวันพระเด้ครับงวดนี้ครับ
อืม
วันพระวันที่
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งแต่นี่ถ้าออกวันผ่าเป็นยังไงสั่นหลวงพ่อเจ้าค่ะ
1 ครับ
ส่วนมากมัน
มีเลขเก่าบ่หลวงพ่อ
เลขคู่นี่แหละ
โอ้ส่วนใหญ่จะมาเลขคู่จะสังเกตของเพิ่นวิธีบ่ค่อย
โอ้
บัดนี้เห็นผู้หญิงที่หลวงพ่อว่าแต่ผู้หญิงให้
เออหลวงพ่อเห็นผู้หญิงอ่ะหลวงพ่อ
นั่นสิเป็นเลขห้า
แต่เลขน้ำผู้หญิงส่วนมากจะเป็น4โดยตรง
ครับ แล้วเฮาสิจับได้ใส่จั่งใดล่ะหลวงพ่อนี่
อ๋อ เออ
664 446เลยสามตัว
โอ้
664กับ446
แต่สองตัวข้างล่างก็จะเป็น22
อืม
โอ้
อ๋อข้างล่าง
ว่าโยน ลงไปหน่อยเจ้าของอยู่ข้างล่างก็โยนไป
โยนลงไปรับไป
รองเท้าฟองน้ำ
อ๋อผู้หญิงน่ะเอารองเท้าโยนให้หลวงพ่อเลย
เออ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
หลวงพ่อก็ฝันแปลกเนาะครับ
<laughs>
ไปบ้านเก่าเพิ่นว่า
ครับ
ตัวเก่าสิตามมาอยู่เพิ่นว่า
อืม ไอ้บ้านหลังนั้นบ้านหลังเก่าของหลวงพ่อบ่ครับที่หลวงพ่อไป
บ่ก็มันเป็นบ้านพักทางสิออกไปต่ออีกไปหมู่บ้านหนึ่งนะ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมายถึงไปหมู่บ้านเก่า
ครับ โอ
บ่แม่นเป็นหลังเป็นหมู่บ้านเคยอยู่
้ อ๋อบ่แม่นบ้านเป็นหลังเนาะก็คือเป็นหมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่
แล้วก็แต่เรือนหลังนั้นมันเป็นเรือนเก่าแล้วล่ะที่ไปพักนะ
ครับครับแต่เราก็บ่รู้ว่าบ้านเลขที่หยังเนาะหลวงพ่อ
อ๋อ
บ่
ในความฝัน
ในเรือนสมัยเก่ามันบ่มีอยู่แล้วบ้านเลขที่
อืมโอ้ยเก่าแห้งจังซั่น
ครับ
<laughs>
เออ446กับ664
นั่นแหละ
664 กับ 2
เรื่องบุญ
กับ22นี่หลวงพ่อเพิ่นตีให้ แต่เลขเก่านี่คือสิบ่แม่นเนาะพ่อเลขเก่า
เลขเก่ามันก็ต้องมีมาจากตัวนี่แหละ แต่ว่าสิบ่แบบเก่า
อ๋อ อ๋อแต่บ่แม่นแบบเก่าแต่มันสิมาอยู่ตัวเก่าน่ะ
อืม
อืม
สิเอาตัวใดมา
ครับแต่บ่ฮู้ว่าตัวใดมา ครับแต่ที่ผ่านมานี่เลข7นี่มาตลอดเด้อครับหลวงพ่อ
อืมแม่นอยู่เจ็ดมาหลายมาแฮงนะ
7 นี่มาซุงวดครับ ตั้งแต่ปีกายแล้ว
แต่คนสิมองข้ามไม่ที่สิมองว่า ต้องเป็นครูเนาะเลข8ถือว่าเลข0มันเป็นครูได้
ครับ ครับ
แม่ที่ว่าอาจจะ8ตามมาก็ได้มันบ่แน่ได้ให้คิดเอา
ครับ
เออ จ้ามันเป็นครูเลข0เป็นบ่
ครับ
ครูหนึ่งเป็นบ่นั่น มันก็บ่แน่เลยมัน8
อืม
7 6มันบ่นี่มันนั่นน่ะ
ครับ
อย่ามองข้ามมันตรงนี้
ครับแม่นๆครับ
เออ นั่น มันเป็นเหมือนปริศนา
อืม
เออ
ธรรมอยู่เลยล่ะ
ต้อง
ครับ
เลขคู่
ฟันมันก็ตีไปได้หลายอย่างเนาะ
ตีไปได้หลายอย่าง
ครับ ถ้าตีไปอีกมันก็สิหลายเลขอีกไปแล้วนะ
มันก็สิหลายเลข
ครับ
ตีตามหลวงพ่อล่ะผู้เพิ่นเฮง
ครับ ก็ต้องเอาตามหลวงพ่อแหล้วเนาะครับ
อาจารย์หลวงพ่อล่ะ
ครับก็คือเลข
แล้วแต่นะ เป็นเสี่ยงเบิ่ง
446 กับ
คันฝันดีก็แม่น
จ้ะ
664แล้วก็22
664 22จ้ะ
ครับ
ชัดเจน
446 664บ่หลวงพ่อ
อืม
แน่แน่
นั่นล่ะ
แล้วก็22
จ้ะ
สิมาเลขคู่อีหลีบ่หลวงพ่อ เนาะ แต่ก็บ่รู้เนาะหลวงพ่อเนาะมันก็เขาให้มาเป็นปริศนา
บ่รู้แหล้ว เรื่อง
เออ
ให้ตีเอา
ของแบบ
ปริศนา
ครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดตีตัวเลขเก่งๆก็ซอยตีนำแน่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ ผมหลงทางมาเด้ครับนี่ครับวัดนี้บ่เคยมาจักเที่ยครับหลวงพ่อครับ
อือ
ครับหรือว่ามาถึงแล้วก็หลวงพ่อสิให้โชคให้ลาภกลับไปก็บ่รู้เนาะหลวงพ่อเนาะ
ก็แล้วแต่ดวงคือว่า
ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับความฝันของหลวงพ่อก็เป็นแค่แนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดก่อนที่1เมษายน65นี้ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีหมานๆครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า ทะเบียนรถคันนี้ครับออกอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมครับ7039ครับหลวงพ่อบอกว่าให้มาเบิ่งเอาครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ7039ครับ
ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขความฝันของปู่วัดป่าเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปู่ฝันว่ามีแม่หญิงเอารองเท้าให้ปู่เนาะค่ะ ปู่ก็เลยตีเลขฝันให้ก็คือ664 466แล้วก็22เนาะค่ะ แต่ปู่บอกว่า22นี่น่าสิมาล่างเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็แม่ชีก็บอกว่างวดนี้น่าสิมีเลข8เนาะค่ะ แล้วเลขรถของปู่ที่ปู่บอกว่ามันออกตลอดเนาะค่ะ แล้วงวดนี้ก็อาจสิออกอีกก็คือ7039เนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางของเลขฝันปู่วัดป่าเนาะค่ะ งวดวันที่1เมษายน65ค่ะมันๆค่ะ